สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ส่องพลังงานอาการความคิดความรู้สึก ของศัตรูผู้คิดร้ายกับคุณนะเมื่อเขาทำร้าย ทำลายคุณไม่ได้เนี่ยอาการของเขาจะเกิดความหงุดหงิดนะคะแล้วเขาจะทำอย่างไรแล้วเขาคิดจะวางแผนทำอะไรกับคุณต่อไปสมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ พลังงานของคุณลัคนาราศีที่โดดเด่นพลูโตธาตุลมมิถุนกุมซักเซเทเรียสราศีดวงชะตาไฟเมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ แซเทิร์นเกิดวันเสาร์ธาตุไฟวีนัสราศีพฤษภราศีตุลอควาเรียสราศีกุมธาตุลม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสอควาเรียสสกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี16 22 9 11 15 18 8 แล้วก็ 19 ไม่มีลัคนาราศีไม่เป็นไร เรามาตรวจสอบพลังงานของคุณกันดีกว่านะคะว่า คุณมีพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณเนี่ยนะคะเราใช้ไพ่พรหมยานในการตรวจสอบพลังงานของคุณ ได้ไพ่เทพสุข ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีไพ่พระแม่โพธิ์ศพนะคะ ไพ่เทพสุขนะคะหมายถึงตัวของบุคคลที่มีในเรื่องของโภคทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์และความรัก นะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตางดงามเจ้าสำราญแต่งเนื้อแต่งตัวดีมีเสน่ห์หรูหรานะคะเป็นคนที่มองแล้วดึงดูดจิตใจชวนให้หลงไหลอยากอยู่ใกล้ชิด และเป็นพลังงานคนที่มีความเข้มแข็ง นะแข็งแกร่งอดทนบึกบึนมุมานะ สง่างามนะคะแล้วก็หมายถึงความสมบูรณ์พูนสุขความร่าเริงแจ่มใสนะคะสะดวกสบายทั้งกายและก็ใจ เป็นคนที่พบเจอแต่ความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินนะคะโดยเฉพาะความรักโดดเด่น นะคะมีโอกาสพบเจอความรักสำหรับคนโสดหรือว่ามีคนมาตกหลุมรักได้ฉะนั้นนะคะพลังงานของคุณจะเป็นคนที่มีนะรูปร่างอวบนะสง่างามดูดีมีเสน่ห์ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะมีน้ำมีนวลร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมีรสนิยมการแต่งตัวดีพูดจาน่าเชื่อถือน้ำเสียงอ่อนโยนอบอุ่นอ่อนหวานละมุนละไมทำให้ผู้คนติดอกติดใจในเสน่ห์ของคุณนะคะและ ไพ่ของพระนางเบญจกัลยาณี ก็จะเป็นนะคะพลังงานของคนที่มีความงามเพียบพร้อมไปด้วยรูปร่างหน้าตางดงามนะคะมีลักษณะผมงามเนื้องามฟันงามผิวงามวัยงาม นะคะเป็นคนที่บ่งบอกถึงจิตใจและ ความน่ารักในตัวบุคคลมองโลกในแง่ดีจิตใจดีนะจิตใจประเสริฐรู้จักการให้รู้จักการเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มใจ ให้ความสำคัญกับเรื่องจิตวิญญาณและความรู้สึกมากนะเซนส์แรงเซนส์ดี นะแล้วก็เป็นคนที่ พูดจาน่าเชื่อถือนะยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีตลอดเวลามีความเชื่อศรัทธาในเรื่องของหลักธรรมศาสนาเป็นอย่างดีค่อนข้างที่จะใจบุญสุนทานมีชีวิตความเป็นอยู่เรียบง่ายไม่มีพิธีรีตองอะไรไม่ชอบโกหกใครและไม่ชอบให้ใครมาโกหกนะอารมณ์ดีจิตใจดีเบิกบานเป็นคนขยันทำมาหากินทำงานหนักชอบช่วยเหลือผู้อื่นมองโลกในแง่ดีเสมอ มีความสามารถรับรู้รับฟังรับเห็นนะคะหรือว่าให้คำปรึกษาผู้อื่นเป็นอย่างดีนะคะเป็นที่น่าเคารพ น่านับถือต่อผู้คนที่พบเห็นและไพ่พระแม่โพธิ์ศพเป็นพลังงานของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสมบูรณ์พูนสุขในการใช้ชีวิตทั้งในเรื่องของฐานะการเงินคู่ครองความรักและความสำเร็จเป็นคนที่มีความสมบูรณ์ทุกด้านในด้านของชีวิตเป็นที่รักใคร่ของผู้คนทั่วไปเป็นคนที่มีสติปัญญาฉับไวเข้าใจสถานการณ์เหตุการณ์ได้เป็นอย่างดีมีมันสมองและความทรงจำเป็นเลิศในการทำงานสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีมีความละเอียดรอบคอบเข้าใจเนื้อหางานได้ลึกซึ้งนะคะนี่คือพลังงานที่โดดเด่นในตัวของคุณที่อาจจะทำให้ศัตรูรู้สึกอิจฉาคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ สิ่งอื่นๆนะคะภาพรวมที่ทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่า <coughs> คุณดีกว่าเขานะคะคุณมีกว่าเขา นี่เลยนะคะ ภาพของคุณหมอที่ตรวจสุขภาพร่างกายแสดงว่าคุณมีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านความรู้ความสามารถโดดเด่นกว่าเขานะคะแล้วก็สามารถให้คำแนะนำปรึกษาหรือว่าคำชี้แนะนะคะให้ผู้อื่นนะสบายอกสบายใจมีความสุขได้ความคิดของคุณนะซึ่งศัตรูมองไม่เห็นเลยหรือว่าเดาทางเดาความคิดของคุณไม่ออกว่าคุณกำลังคิดกำลังจะทำอะไรอยู่นะคะคุณไม่แสดงออกให้ศัตรูรู้นะคะในเรื่องของจุดอ่อนของคุณเลยและพลังงานคุณนะเป็น ในเรื่องของความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอีกแบบหนึ่งคือเป็นคนที่สามารถจะซ่อมแซมช่วยเหลือบำบัดนะคะบำรุงทุกข์บำรุงสุขให้กับผู้คนที่มาขอความช่วยเหลือกับคุณคือเป็นนักซ่อมอะซ่อมในเรื่องของจิตใจซ่อมในเรื่องของความคิดชี้แนะแนวทางนะคะช่วยเหลือแก้ไขสถานการณ์ให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีคุณเป็นคนที่มีความรักนะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตานะคะความอบอุ่นในเรื่องของครอบครัวจิตใจดีนะคะผู้คนก็เลยมองว่าเหมือนกับตัวของคุณเนี่ยมีในเรื่องของความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมีความสุขมากๆก็เลยทำให้ศัตรูไม่ชอบคุณ คุณมีความสุขกับสังคม กับงานกับชีวิตของคุณที่คุณเป็นนะคะ มีเพื่อนมีสังคมที่ดี มีคนสนับสนุนนะคะ อยู่เคียงข้างคุณเสมอเลย ก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่าคุณเหนือกว่าเขา มีความสุขมากกว่าเขานะคะ มีความโดดเด่นมากกว่าเขานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สถานการณ์เหตุการณ์และพฤติกรรมที่ศัตรูอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ แล้วมันทำไม่สำเร็จนะ แล้วเขาก็เลยหงุดหงิดเนี่ยนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาอาการความคิดความรู้สึกนะมันเป็นอย่างไร ทำร้ายทำอะไรคุณไม่ได้แล้วก็เหมือนกับมีความรู้สึก แย่กับตัวเองนะ แย่กับการงานของตัวเอง แย่กับชีวิตของตัวเอง ชอบมาเปรียบเทียบชีวิตคุณกับชีวิตเขา ก็เลยทำให้เขาหงุดหงิดนะคะ เดี๋ยวเราดูอาการของศัตรูณตอนนี้เวลานี้เมื่อเขาทำร้ายทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ อาการของเขาเป็นยังไง ชีวิตของเขาเป็นยังไง อาจจะเจอวิบากกรรมบางอย่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Ace of Swords ตัวของคุณเป็นคนชัดเจนเด็ดขาด เป็นคนที่แสดงออกเหมือนกับว่า ในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่มันชัดเจนนะคะ ตรงไปตรงมาพูดจาตรงนะ ก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่ารับไม่ได้นะคะ ในการกระทำในคำพูดของคุณ ซึ่งทำให้ศัตรูมีความรู้สึกเหมือนสิ่งที่เขาเห็นนะคะ จากชีวิตของคุณเนี่ยนะ การแสดงออกของคุณคือการได้ทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุข แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิต จึงทำให้ชีวิตของคุณนะคะ แวดล้อมไปด้วยผู้คนนะที่เคารพยกย่องคุณ ส่วนศัตรูนะคะ เขามีความคิดมีความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่มีชีวิตที่มีความสุขเหมือนคุณ ทำไมผู้คนนะคะ รอบๆตัวถึงไม่ชื่นชมสรรเสริญยกย่องเขา แม้แต่อาชีพการงานที่เขาทำนะคะ ก็เหมือนกับว่าไม่มีผู้คนสังคมให้ความช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนเขาเลยอ่ะ มันเป็นพลังงานของการที่ตัวของเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างนะจากคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวของคุณเองนะคะ ที่มีความชัดเจนมีความเด็ดขาดพูดคำไหนคำนั้นนะ แต่ศัตรูเนี่ยคือรู้สึกเสียอกเสียใจหรือว่าไม่เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือไม่พูดออกมาตรงๆ ไม่แสดงออกมาตรงๆนะ เป็นคนเก็บความลับเก็บอะไรนะ งุบงิบงุบงิบอยู่ในใจอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับไม่กล้าที่จะแสดงออกถึง ความโดดเด่นในตัวเองอะนะ คือไม่รู้ว่าตัวของเขาเองมีความรู้ความสามารถหรือเปล่า แต่เขาเป็นคนที่เหมือนกับชอบเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่สุงสิงไม่ยุ่งกับใคร นะคะ แล้วก็พลังงานของคุณซึ่งมีแต่ผู้คนที่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ สนใจในความรู้ความสามารถในความเก่งของคุณ ก็เลยได้รับการชื่นชม แต่ศัตรูคนนี้เหมือนเขานะคะ แอบอิจฉาคุณบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คุณทำนะคะ เพราะว่าชื่อเสียงของคุณความสำเร็จของคุณมันทำให้เขามีความรู้สึกด้อยนะคะ เหมือนวิบากกรรมอะนะคะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำไว้นะคะ แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เรามาดูซิว่า อาการความคิดความรู้สึกของศัตรูของคุณนะคะ เป็นอย่างไรเมื่อเขา ทำร้ายทำอะไรคุณไม่ได้เลย เรื่องที่หนึ่ง นะคะ เปิดแนบเลยนะคะ เรียกได้ว่า พอเขามาเห็นชีวิตของคุณนะ ที่มีในเรื่องของอาชีพการงานที่มั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองหาเงินเก่งนะคะ อยู่กับครอบครัวอยู่กับเงิน แล้วเขารู้สึกก้าวคทาเนี่ย เปรียบเทียบกับตัวเขาเองแล้วไม่มีความสุขนะ เขาสังเกตเห็นว่าตัวของคุณก็เคยมีปัญหาชีวิตเหมือนกันแหละนะคะ แต่ทำไมถึงเป็นคนที่มีความอดทน ทำไมถึงเป็นคนที่มีความเข้มแข็งจิตใจที่เข้มแข็งขนาดนี้ ทำไมถึงมีความสุขได้ขนาดนี้ ทั้งที่นะคะ คุณก็เคยผ่านเรื่องราวนะคะ ความทุกข์มาหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายคุณก็ได้นะคะ โดยเฉพาะพลังงานของคนที่ทำร้ายในรูปแบบของการที่เขาเป็นคนรักเก่าของคุณ เขาเคยเป็นภรรยาเก่าแฟนเก่าของคุณ แล้วเขาก็ทิ้งคุณไปไปมีความสัมพันธ์อื่น แต่เขากลับมาส่องโซเชียลของคุณแล้วเขาเห็นว่าชีวิตของคุณมีความสุขมีความสำเร็จนะคะ ทำไมถึงไม่มีความทุกข์ล่ะ ทำไมถึงแบบชิลๆล่ะ อะไรเงี้ย เมื่อเปรียบเทียบกับเขาตอนนี้เหมือนเขาน่าที่จะเจอในช่วงของวิบากกรรมอะนะ วิบากกรรมชะตากรรมชีวิตก็เลยทำให้ชีวิตของเขาไม่มีความสุข แต่มาเห็นชีวิตของคุณมีความสุข ก็เลยมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ และศัตรูนะหงุดหงิดนะคะ อาการหงุดหงิดของเขาเพราะเขาต้องการเอาชนะคุณนะคะ เอาชนะในรูปแบบของความสุข เอาชนะในรูปแบบของการงาน เอาชนะในรูปแบบของความร่ำรวยนะคะ ศัตรูคนนี้อาจจะทำงานนะสายอาชีพเดียวกันกับคุณ แล้วรู้สึกว่าตัวของคุณมีความร่ำรวย มีเงินมีทอง มีกินมีใช้ในขณะที่เขาก็ทำงานเหมือนคุณนะ หรือว่าอาจจะมั่นคงกว่าคุณอีก แต่เขากลับไม่เพียงพอนะคะ รายได้ที่เขาได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายนะคะ เพราะว่าการเงินแย่ วางแผนการเงินนะคะ ล้มเหลว ก็เลยทำให้ชีวิตของศัตรูนะ ที่รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยไปได้ดี มีความสุข มีความสำเร็จในอาชีพการงาน ไม่เห็นจะเดือดร้อนในเรื่องของการเงินเลย อารมณ์นี้ ก็เลยทำให้ศัตรูนะคะ ที่แม้กระทั่งจะเป็นบุคคลที่เคยดูถูกเหยียดหยามคุณในเรื่องของการเงิน หรือว่าบุคคลที่เคยทิ้งคุณไปให้คุณลำบากในเรื่องของการเงินหรือว่าความรับผิดชอบต่างๆ ศัตรู น้อยเนื้อต่ำใจที่ทิ้งคุณไป แต่ตอนนี้ชีวิตของคุณกลับไปได้ดีมีความสุข เพราะความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ และศัตรูหงุดหงิดนะอิจฉาคุณไม่ชอบคุณ เพราะอะไร เพราะตัวของเขาไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเพื่อนเป็นสังคมเดียวกันกับคุณได้อีกแล้ว ไม่รู้เขาทำพฤติกรรมนะคะที่แย่ๆไว้กับคุณในรูปแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อน หรือว่าคนรักจะเป็นเพื่อนก็ไม่ได้นะ จะมาขอคำปรึกษามาขอคำแนะนำก็ไม่ได้ ฉะนั้นศัตรูคนนี้อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะติดต่อสื่อสารนะคะ พูดคุยกับคุณเป็นเพื่อน ก็ได้แต่ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีประเด็นกัน เคยเกลียดกัน หรือว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเขาอ่ะน่าจะเป็นคนที่อิจฉาคุณนะ ตั้งแต่การทำงานของคุณ ตั้งแต่ความสำเร็จของคุณแล้ว หรือว่าปฏิเสธคุณ หรือว่าไม่สนใจใยดีคุณ หรือว่าไปเลือกความสัมพันธ์อื่นนะคะ ก็ปล่อยคุณไว้จนตอนนี้เวลานี้คุณสามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง คุณพัฒนานะคะ ความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดมาจากความเจ็บปวดนะคะ ความเสียอกเสียใจนะคะ หรือว่าบางคนท่านเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานตกงาน เพราะศัตรูคนนี้แล้วไปใช้ความรู้ความสามารถทำมาหากินสร้างรายได้ สร้างความสุขสร้างความสำเร็จและโดดเด่นจนทำให้ศัตรูมองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆในการที่รู้จักเอาตัวรอด มีความรู้มีความสามารถในขณะที่พวกเขายังจมปักอยู่กับความทุกข์นะ ยังจมปักอยู่กับปัญหาการเงินและการงานผู้คนสังคมรอบข้างอยู่นะคะ ไปไหนไม่ได้ และพลังงานของศัตรูที่หงุดหงิดทำร้ายทำอะไรคุณไม่ได้ เป็นพลังงานของ ผู้รู้ครูบาอาจารย์นะคะ ที่อาจจะเคยนะคะ รู้สึกว่าไม่ชื่นชอบในความรู้ความสามารถของคุณ หรือว่าพลังงานของเพื่อนนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่เคยเล็งเห็นความเก่งความฉลาดนะคะ ความเก่งกาจสามารถของคุณไม่เคยชื่นชมในผลงานของคุณเลยนะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้รู้สึกว่าเขามองเห็นถึงความโดดเด่นในตัวคุณ ความเก่ง ความที่เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงนะ จิตใจเด็ดขาดนะ เป็นนักรบ เป็นนักสู้ เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เจออุปสรรค เจอปัญหาอะไรไม่เคยย่อท้อนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่เรียนรู้ประสบการณ์ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนชีวิตประสบความสำเร็จในปัจจุบันนี้ อดีตนะคะ คุณอาจจะไม่มีอะไรเลย อดีตนะคะ เขาอาจจะดู เขามองว่าคุณเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ แต่ปัจจุบันนี้เขายอมรับในความรู้ความสามารถของคุณแล้ว เขาทำอะไรคุณไม่ได้ เขาหงุดหงิดนะคะ ที่คุณเป็นคนโชคดีมีความสุข มีความสำเร็จ และศัตรูนะคะ ที่อาการของเขาหงุดหงิดนะ งุนง่าน หรือว่าไม่มีความสุข เพราะว่าตัวของเขาก็พยายามอยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง อยากที่จะเป็นคนเก่งนะคะ เขาก็ขยันทำมาหากินเหมือนกัน เขานะคะ เรียกได้ว่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่ ทำงานหนักมากๆ เป็นคนที่ขยันมากๆ ในสิ่งที่เขากับคุณนะทำเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นงานโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ว่าจะถูกให้ทำงานในรูปแบบไหน เขาทำได้หมดนะคะ อาสาทำนั่นทำนี่ได้หมด แต่นะคะกลับไม่มีความโดดเด่นในสายตาของผู้คนและก็สังคมที่รู้จัก เหมือนดวงชะตาของเขาอาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องของอาชีพการงานนั้นๆก็ได้ ก็เลยทำให้ตัวของเขาเหมือนไม่พอใจ คือเขาจะทุ่มเท เขาจะเหนื่อย เขาจะลำบาก เขาจะเหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนพัฒนาตัวเองตลอดเวลา แต่มันเสียเปล่านะคะ เหมือนทำเปล่าเลยอะ เหมือนกับว่าไม่ได้รายได้ ไม่ได้ชื่อเสียง ไม่ได้ความสำเร็จเหมือนกันคุณทำให้เขาต้องมานอน เรียกว่าห้อยหัวอยู่บนต้นไม้เนี่ย เครียดมาก คือทำอะไรก็ไม่เก่ง ทำอะไรก็ไม่ดี ทำอะไรก็ไม่รวย ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยทำให้เขาเครียดนะคะ เขาไม่โดดเด่นเหมือนคุณ และ ศัตรูนะคะ คนที่เคยกลั่นแกล้ง อิจฉาริษยาคุณทำร้ายคุณเนี่ย เขามีการไปปรึกษา ผู้รู้ครูบาอาจารย์ปรึกษาหมอดูด้วยแหละ เกี่ยวกับเรื่องของคุณว่า ดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆใช่ไหม คุณเป็นคนที่มีความเก่งมีความฉลาดนะ เป็นคนที่รอบรู้ เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่เหมือนกับดวงดีอะ แล้วก็เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลใช่ไหม เขาถึงทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ เขาถึงเหมือนกับว่าไปแข่งขันไปทำร้ายคุณไม่ได้นะคะ เขาก็มีการไปถาม ผู้รู้ครูบาอาจารย์กูรูหมอดูนะ ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของการทำงานนะ เป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่ดวงชะตาร่ำรวยหรือเปล่า เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จใช่ไหม เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีเรื่องของความมุมานะเพียรพยายาม เป็นคนที่มีความอดทนใช่ไหม แล้วเป็นคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลใช่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาถามนะคะหรือว่าเขาสัมผัส รับรู้ได้ว่าพลังงานของคุณเป็นคนดีนะ มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาด แล้วเขาก็ทำลายคุณไม่ได้ ก็เลยทำให้เขาเหมือนกับว่ามีความเข้าใจว่า สาเหตุที่คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไร นะคะ เจอเรื่องร้ายๆอะไรคุณก็สามารถเอาตัวรอดได้ นะ แสดงว่าคุณมีครูบาอาจารย์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่นะคะ คุณถึงไม่ตกระกำลำบากนะคะ แถมยังมีชีวิตที่ดีมีความสุขประสบความสำเร็จอีก และพลังงานของศัตรูนะคะ หงุดหงิด เพราะอะไร เพราะพลังงานของคุณ เพราะตัวของคุณเนี่ยมักที่จะเป็นคนได้รับโอกาสดีๆ มีความสำเร็จนะคะ คุณคิดอ่านคิดอยากจะทำอะไรคุณลงมือลงแรงทำนะคะ คุณเหมือนกับเป็นคนที่เจออุปสรรคเจอปัญหามาเยอะเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าด้วยบุญกุศลนะคะที่คุณเคยสร้างเคยทำไว้เมื่อครั้งในอดีตเนี่ยมันหนุนนำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเข้มแข็งนะคะจิตใจของคุณเข้มแข็ง จิตใจของคุณเด็ดขาดนะคะจิตใจของคุณเด็ดเดี่ยว และคุณสามารถที่ผ่านอุปสรรคปัญหาได้และคุณก็ได้เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่มั่นคงมากๆ ในด้านของวุฒิภาวะ สติปัญญาอารมณ์ แล้วก็ชัดเจนเป็นคนที่เหมือนกับยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงาม แล้วศัตรูก็นะคะไม่เห็นจุดอ่อนของคุณเลย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีกับคุณดีนะคะทำลายคุณไม่ได้ นะคะ ก็เลยทำให้ศัตรูเหมือนกับว่าได้แต่เฝ้าส่องเฝ้ามองชีวิตของคุณที่มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญก้าวหน้าและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอาชีพการงานมีความมั่นคงนะคะเพราะบุญกุศลที่คุณทำก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีนะคะ คุณเลือกที่จะเหมือนกับว่าไม่ยุ่งไม่สนใจใคร แต่นะคะพลังงานของศัตรูที่เห็นว่าชีวิตของคุณดีมีความสุข เขาอยากจะยุ่งวุ่นวายกับคุณเองนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่เป็นศัตรูกับคุณ แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้แน่นอนนะคะ กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงาน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ